มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ออกเน้นๆรางวัลที่ 1 เลขพุ่มพวง น้องเพชร หยิบจากไหโบราณค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผล รางวัลสลากกินแบ่งประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2563 โดยรางวัลที่ 1 นะคะ ออกหมายเลข 516967 ค่ะ ส่วนรางวัลเลขหน้า 3 ตัวนะคะ ออกหมายเลข 882 แล้วก็ 876 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกหมายเลข 625 แล้วก็ 565 ขณะที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 64 นะคะ ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าแฟนเพลง ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะฮือฮาเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเลขท้ายรางวัลที่ 1 ที่ออกตรงกับเลข ในงานครบรอบ 28 ปีพุ่มพวงดวงจันทร์ โดยในวันงานนะคะ นายไกรสรแสงอนันต์หรือว่าไกรสรลีละเมคิน อดีตนักแสดงชาวไทยและก็สามีของพุ่มพวงดวงจันทร์ พร้อมด้วยน้องเพชรนะคะ ลูกชายได้เดินทางไปร่วมงานที่วัดภาษีย่านเอกมัยกทมค่ะ โดยน้องเพชรนะคะ หยิบเบอร์จากไหโบราณ เพื่อเสี่ยงโชค ซึ่งน้องเพชรจับได้เบอร์ 967 ค่ะ ซึ่งตรงกับเลขท้ายของรางวัลที่ 1 นะคะ ออกหมายเลข 967 ค่ะ ทั้งนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ